สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แม่จำเนียร งวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สิบเลขขายดีงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสี่ หกสาม แปดเก้า ห้าแปด สองหนึ่ง หนึ่งเก้า ห้าเก้า สองห้า หกห้า แปดศูนย์ หนึ่งสามศูนย์ห้า แปดเก้าห้าเก้า เลขมงคลรัชกาลที่เก้า สองแปดหกแปด สี่เก้าห้า เลขมงคลรัชกาลที่สิบ สี่หนึ่งหนึ่ง เก้าศูนย์สี่ เลขทะเบียนรถพระที่นั่งรัชกาลที่สิบ หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง หนึ่งห้า เลขมงคลหลวงพ่อวิริยง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ พศสองห้าหกสาม สองห้าหกสี่ คศสองศูนย์สองศูนย์ สองศูนย์สองหนึ่ง ยี่สิบห้า วันคริสต์มาส หนึ่งเก้า โควิดตลาดกลางกุ้ง ยี่สิบหก ธันวาลำลึกสึนามิ ศูนย์สองหนึ่ง ศูนย์หกหนึ่ง สี่หกสี่ หกสี่ เลขเด็ดมนต์สิทธิ์ หกสามเจ็ดห้า เลขเพชรกล้า สามสองสี่ หกห้าแปดห้า เลขคำชะโนด แม่นมากขั้นเทพให้เด่นหกชุดสองตัว หกศูนย์ หกสาม หกสี่ หกห้า หกเก้า ตังกวยให้เด่นบนหก ชุดสองตัว หกสอง แปดหก หกเก้า ล่างให้เด่นแปด ชุดสองตัว หนึ่งแปด แปดศูนย์ ห้าหก เลขตาม หนึ่งหนึ่ง สองแปด แปดเก้า ห้าเก้า เขาบอกว่า เด่นล่างเด่นบน หกหนึ่ง สี่เจ็ด อาจารย์กอ ให้ชุดสามตัว หนึ่งหกสี่ เก้าสี่เจ็ด สี่หกศูนย์ ชุดสองตัว หนึ่งสี่ หนึ่งหก สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่หก หกศูนย์ หกสี่ เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า เก้าสี่ ระวังเบิ้ล สองสอง สามสาม สี่สี่ ลาภลอย ให้เลขชุดสองตัวบน เจ็ดห้า สี่ห้า เจ็ดสาม เจ็ดสอง เจ็ดแปด สี่แปด สี่สอง สี่สาม ชุดสามตัว ห้าเจ็ดสาม ห้าสี่สาม ชุดสองตัวล่าง แปดศูนย์ หกศูนย์ แปดหนึ่ง แปดห้า แปดเจ็ด หกเจ็ด หกห้า หกหนึ่ง ม้าสีหมอกให้เด่นบน หนึ่งกับเจ็ด ชุดสองตัว ศูนย์หนึ่ง สี่หนึ่ง ศูนย์เจ็ด สี่เจ็ด ล่างให้เด่นศูนย์กับหก ชุดสองตัว ศูนย์สาม ศูนย์สี่ หกสาม หกสี่ นำแม่จำเนียรมาเทียบชนกับแม่ธรรมเนียรโอเคลอตเตอรี่ มีชุดตัวเลขที่ชนกันสามสำนัก หกสี่ หกสาม แปดเก้า สองหนึ่ง หนึ่งเก้า สองห้า ชุดตัวเลขที่ไม่ชนกับสำนักใดเลย ห้าแปด ห้าเก้า หกห้า แปดศูนย์ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ